สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อยู่ในช่วงของปีใหม่เลยนะครับคุณผู้ฟังก็ต้องสวัสดีปีใหม่แล้วก็ Happy New Year กับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เป็นแฟนรายการของพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้ทางรายการเปิดคลื่นคุยข่าวเองเนี่ยก็มีในส่วนของสกู๊ปข่าวเนี่ยมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการนี้ให้สปสช.นะครับได้มีการเตรียมพร้อมสายด่วนนะครับ1330ในการจัดระบบดูแลผู้ป่วยนะครับในช่วงของโควิด -19 ที่จะรักษาที่บ้านนะครับรองรับสายพันธุ์ใหม่ถ้าหากเกิดการแพร่ระบาดในส่วนของโอไมครอนนั่นเอง ทางด้านของกรมจัดหางานนะครับที่จะมีการสรุปผลนะครับลงทะเบียนในโครงการช่วยเหลือ SME ในรอบ2นะครับคาดนะครับว่ามีการอุดหนุนเม็ดเงินเพิ่มกว่า 1,000 ล้านบาทและทางด้านของกรมการแพทย์นะครับที่จะมีการทำความรู้จักกับโรคทางเดินหายใจนะครับจากไวรัส RSV นั่นเองในส่วนข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับและนายจเด็จธรรมทัชอาลีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับกล่าวว่าจากสถานการณ์นะครับของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 กลายพันธุ์โดยเฉพาะนะครับสายพันธุ์โอไมครอนนะครับที่กำลังระบาดทั่วโลกในขณะนี้ซึ่งประเทศไทยเองนะครับพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนแล้วนะครับโดยรัฐบาลเองและทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการเตรียมแผนการรับมือต่อการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนเช่นเดียวกันทั้งการยกระดับและการปรับมาตรการให้ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศนะครับอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงนะครับการเตรียมความพร้อมนะครับระบบการบริการสาธารณสุขเพื่อเป็นการรองรับผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตเช่นเดียวกันในส่วนของสปสช.เองนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มีการสั่งการให้ทางสปสช.เตรียมความพร้อมสายด่วนสปสช. 1330 เพื่อรองรับหากมีการระบาดเพิ่มมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันโดยทางสปสช.เนี่ยได้มีการจัดระบบสายด่วน 1330 กด 14 เป็นจุดประสานงานนะครับผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพื่อให้เข้าสู่ระบบการรักษาแบบ Home Isolation รวมไปถึงนะครับการจัดระบบประสานงานส่งต่อผู้ป่วยไปยังหน่วยบริการหากมีอาการรุนแรงขึ้นซึ่งจัดระบบนะครับคู่สายและเพิ่มจำนวนจาก 120 คู่สายครับในปี 2563 เป็น 3,000 คู่สายเพื่อเป็นการให้เพียงพอต่อการให้บริการพี่น้องประชาชนนั่นเอง ทางด้านของสปสช.เองนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมระบบการเบิกจ่ายงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานบริการเพื่อให้เป็นการปฏิบัติงานของบุคลากรด่านหน้านะครับมีความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพมากขึ้นทางด้านประเทศไทยนะครับเพิ่งผ่านพ้นกับการแพร่ระบาดของโรคโควิดสายพันธุ์เดลต้าซึ่งทางสปสช.เนี่ยก็มีส่วนสนับสนุนระบบเพื่อให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยได้เข้าสู่รับการรักษาและการดูแลและเป็นการเตรียมความพร้อมสายด่วนของสปสช.นะครับครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการรองรับการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเช่นเดียวกันที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ซึ่งประชาชนก็มั่นใจนะครับว่าถ้าหากมีการติดต่อในส่วนของโควิด -19 ท่านจะได้เข้าสู่ระบบการรักษาอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งนี้นะครับทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ให้ความดูแลแล้วก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าจะสามารถควบคุมแล้วก็สามารถทำให้ทุกท่านเนี่ยได้อยู่ในกระบวนการในการรักษาถ้าหากพบเชื้อโควิด -19 นะครับ ในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมการจัดหางานนะครับที่จะมีการสรุปผลลงทะเบียนโครงการช่วย SME รอบ 2 คาดอุดหนุนนะครับเม็ดเงินเพิ่มกว่า 1,000 ล้านบาท ทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยครับว่าโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ได้ปิดลงทะเบียนในส่วนของโครงการรอบที่ 2 ทั้งทางระบบออนไลน์และสำนักงานตามกำหนดนะครับในช่วงที่ผ่านมาโดยผลการสรุปนะครับและผลการลงทะเบียนรอบที่2เนี่ยตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมามีสถานประกอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกว่า 21,348 ราย ช่วยรักษาระดับการจ้างงานลูกจ้างนะครับสัญชาติไทยกว่า 171,347 คนคิดเป็นเม็ดเงินอุดหนุนตลอดโครงการนะครับกว่า 1,028 ล้านบาทเมื่อรวมกันกับในส่วนของระยะเวลาในช่วงของรอบที่1นะครับที่มีสถานประกอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ 223,834 รายช่วยรักษาระดับการจ้างงานนะครับลูกจ้างสัญชาติไทยกว่า 3 ล้านคนและผลการลงทะเบียนในรอบทบทวนสิทธิ์นะครับในช่วงที่ผ่านมาที่มีสถานประกอบการเนี่ยลงทะเบียนเข้าร่วมกับโครงการนะครับ917 รายช่วยรักษาระดับการจ้างงานในลูกจ้างสัญชาติไทยกว่า 34,596 คนทำให้ผลการลงทะเบียนในโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ในทุกรอบนะครับมีสถานประกอบการเนี่ยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกว่า 240,699 รายและสามารถช่วยเหลือในการรักษาระดับการจ้างงานในสัญชาติไทยกว่า 3,274,018 คนนั่นเองทางด้านของโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้มีกำลังพร้อมนะครับในการรับการเปิดประเทศและกลับมาเข้มแข็งนะครับประสบความสำเร็จดังในอดีตก่อนที่จะมีโควิด -19 ตามความตั้งใจของทางรัฐบาลโดยมี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้กำกับดูแลกระทรวงแรงงานที่มีความห่วงใยในธุรกิจในกลุ่ม SME อย่างยิ่งนะครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังการอุดหนุนเม็ดเงินนะครับแก่นายจ้างตามจำนวนของลูกจ้างคนไทยที่มีอยู่เดิมนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหากมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นจากยอดการจ้างงานในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในปีที่ผ่านมาจะได้รับเงินส่งเสริมจากการจ้างงานใหม่นะครับจำนวน 3,000 บาทต่อลูกจ้างสัญชาติไทย 1 คนและต่อเดือนตามจำนวนการจ้างงานจริงนะครับโดยใช้สิทธิ 1 ลูกจ้างต่อ 1 นายจ้างจนครบตามจำนวนลูกจ้างสัญชาติไทยทั้งหมดที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการเดือนละไม่เกิน 21,647 รายซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับมีการจ้างงานคนไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 44,856 คนแบ่งเป็นกิจการขนาดเล็กนะครับการจ้างงานเนี่ยสัญชาติไทยนะครับเพิ่มขึ้นกว่า 34,739 คนและกิจการขนาดกลางนะครับมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับ 11,117 คนโดยประเภทของกิจการที่จ้างลูกจ้างในสัญชาติไทยเพิ่มมากขึ้น5อันดับแรกนะครับนั่นก็คือประเภทกิจการโรงแรมรีสอร์ทนะครับประเภทกิจการรักษาความปลอดภัยประเภทกิจการบริการทำความสะอาดทั่วไปของตัวอาคารประเภทกิจการบริการด้านอาหารในภัตตาคารและร้านอาหารและประเภทกิจการร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ท ซึ่งทางรัฐบาลนะครับทางด้านของกระทรวงแรงงานเนี่ยก็ได้ให้ส่วนของนายไพโรจน์โชติเกษียรนะครับอธิบดีกรมจัดหางานนะครับได้ขอฝากถึงนายจ้างและสถานประกอบการนะครับที่ยังไม่ลงทะเบียนสมัครใช้บริการระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมให้เร่งดำเนินการเมื่อสมัครแล้วนะครับจะต้องนำส่งข้อมูลนะครับเงินสมทบผ่านระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมภายในวันที่ 15 ของเดือนเพื่อมีสิทธิในการรับเงินอุดหนุนนะครับเดือนดังกล่าวดังนั้นนะครับนายจ้างต้องรักษาระดับการจ้างงานไม่ต่ำกว่า95%ในระหว่างเข้าร่วมโครงการเช่นเดียวกันหากไม่สามารถรักษาระดับการจ้างงานให้ไม่ต่ำกว่า95%จะไม่รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้นนั่นเองนะครับ ในส่วนนายจ้างเองนะครับก็ควรที่จะมีการที่จะทำให้ลูกจ้างเนี่ยครับรักษาระดับการจ้างงานเพื่อเป็นการที่จะทำให้ตัวนายจ้างเองและลูกจ้างเองเนี่ยสามารถมีธุรกิจแล้วก็มีการรันระบบต่อไปในอนาคตได้มากยิ่งขึ้นนะครับและส่วนนายจ้างเองนะครับก็พยายามที่จะหาลู่ทางเพื่อจะเป็นการในการช่วยประคับประคองธุรกิจต่อไปหรือว่ากิจการของท่านต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่จะทำให้นายจ้างเนี่ยเข้าสู่ระบบต้องรีบเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อจะได้มีเงินอุดหนุนแล้วก็มีเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลทำให้กิจการของท่านเนี่ยได้มีการเปิดต่อหรือว่ามีให้บริการต่อไปได้นั่นเองนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมการแพทย์ทำความรู้จักนะครับโรคติดต่อนะครับเชื้อทางเดินหายใจจากไวรัส RSV ทางกรมการแพทย์สถาบันโรคทรวงอกนะครับแนะในช่วงของอากาศเปลี่ยนแปลงหมั่นทำความสะอาดนะครับเครื่องใช้และอุปกรณ์ภายในบ้านล้างมือบ่อยๆออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ใช้ช้อนกลางและใส่หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากโรคทางเดินหายใจ ทางด้านของนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวนะครับว่า โรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV เป็นโรคที่สามารถพบได้มากในช่วงของปลายฤดูฝนหรือในส่วนของจนถึงฤดูหนาวนะครับโรคชนิดนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งโรคนะครับที่มีอาการคล้ายคลึงกับหวัดอาจจะก่อให้เกิดนะครับอาการรุนแรงได้ในเด็กเล็กเด็กที่คลอดก่อนกำหนดและผู้ใหญ่นะครับที่มีอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไปรวมทั้งนะครับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดโรคหัวใจการติดเชื้อของเชื้อไวรัส RSV เกิดจากการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ทั้งทางม่านตาทางจมูกทางปากหรือว่าการสัมผัสเชื้อโดยตรงจากการจับมือและการแพร่กระจายเชื้อได้ง่ายนะครับผ่านการไอหรือว่าจามสำหรับผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยมักจะมีอาการ 4-6 วันหลังที่ได้รับเชื้ออาการทั่วไปนะครับจะคล้ายคลึงกับอาการไข้หวัดธรรมดามีอาการไข้มีไอเจ็บคอมีน้ำมูกปวดศีรษะหากพบว่าเชื้อลงไปสู่ระบบทางเดินหายใจในส่วนล่างนะครับผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรงหายใจเร็วหอบหืดไอรุนแรงทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบบางรายนะครับอาจจะรุนแรงเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้เลยนะครับคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายแพทย์อเนกกนกศิลป์ผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์กล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่า โรคชนิดนี้นะครับเกิดได้จากหลายช่วงอายุแต่ในวัยผู้ใหญ่นะครับพบว่าจะมีอาการไม่รุนแรงและเกิดอาการที่รุนแรงในส่วนของผู้ป่วยที่เป็นเด็กนะครับที่มีอายุน้อยกว่า 15 ปีมีโรคประจำตัวและโรคเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคปอดนะครับหรือผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำสำหรับการตรวจสอบรักษาในผู้ป่วยนะครับที่พบว่ามีอาการบ่งชี้นะครับแพทย์จะทำการตรวจหาเชื้อไวรัส RSV จากสารคัดหลั่งในจมูกการรักษาการติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV เนี่ยในปัจจุบันนะครับยังไม่มีวัคซีนป้องกันและไม่มียารักษานะครับแพทย์จะดำเนินการรักษาตามอาการของผู้ป่วยหากพบว่าอาการไม่ดีขึ้นหรือว่ามีอาการรุนแรงต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีและเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อนะครับทางเดินหายใจจากไวรัส RSV เราควรดูแลตัวเองด้วยการหลีกเลี่ยงนะครับไปในที่ชุมชนแออัดรักษาอุณหภูมิของร่างกายนะครับในส่วนของช่วงอากาศหนาวหรือว่าอากาศเย็นและหมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้และอุปกรณ์ภายในบ้านที่มีการสัมผัสบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นลูกบิดประตูราวบันไดรีโมทในส่วนของการรับประทานอาหารเองนะครับก็ควรมีการปรุงสุกใหม่มีประโยชน์ครบ5หมู่และใช้ช้อนกลางนะครับเมื่อต้องรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นและควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการเสริมสร้างนะครับภูมิคุ้มกันล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ทุกคนในบ้านนะครับควรชำระล้างร่างกายให้สะอาดเพื่อลดความเสี่ยงนะครับต่อการเป็นพาหะนำโรคและเป็นการแพร่กระจายเชื้อให้กับบุคคลภายในบ้านและในส่วนของการสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันการกระจายเชื้อหากเรารู้จักการป้องกันตัวเองที่ดีนะครับคุณผู้ฟังเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถลดโอกาสของการแพร่เชื้อและการติดเชื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกๆโรคหรือว่าทุกๆภัยเกี่ยวกับไวรัสเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับคุณผู้ฟังการออกกำลังกายการที่สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าการปรุงอาหารสุกใหม่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราสามารถทำได้เองนะครับในส่วนช่วงต่อไปนะครับเราจะไปฟังในส่วนของเคล็ดลับการดูแลสุขภาพและดูแลตนเองนะครับในช่วงของปี 2565 ครับ
คุณผู้ฟังคะเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยปกติแล้วเมื่อถึงเทศกาลปีใหม่ผู้คนมักจะเตรียมของขวัญปีใหม่หรือการ์ดปีใหม่ไปมอบให้แก่กันและกันแต่ในปี 2564 นี้คนไทยเจอการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็คงต้องปรับเปลี่ยนเป็นการ์ดอวยพรแบบออนไลน์แทนนะคะและแล้วพวกเราก็ได้ก้าวมาถึงยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งพฤติกรรมส่วนบุคคลทั้งครอบครัวและสังคมรวมไปถึงสภาพแวดล้อมอย่างฉับพลันอันเนื่องมาจากโรคอุบัติใหม่หลายคนคงเริ่มจะคุ้นเคยกับศัพท์คำว่า New Normal กันแล้วและในปีพุทธศักราช 2565 ที่จะถึงนี้คุณผู้ฟังคิดว่าเราควรจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองหรือไม่คะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันก็มีเคล็ดลับหรือแนวทางเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้การดำเนินชีวิตของเราในปีหน้าดีขึ้นค่ะ เริ่มต้นด้วยการดูแลใส่ใจสุขภาพทั้งของตัวเองและคนรอบข้างโดยเกิดความคุ้นชินจากช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ต้องดูแลด้านสุขภาพและความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อดังนั้นเราควรใช้หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์และการล้างมืออย่างถูกวิธีนะคะ และหมั่นสังเกตตัวเองเมื่อไม่สบายรวมถึงการหันมาใส่ใจสุขภาพและออกกำลังกายในเวลาว่าง และการทำประกันสุขภาพต่างๆไว้ด้วยค่ะ ต่อมาเป็นการลดการพบปะผู้คนในสังคม แล้วหันมาใช้ชีวิตและทำงานที่บ้านรวมไปถึงการเอาใจใส่คนในครอบครัว หรือให้เวลากับคนในครอบครัวให้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะสร้างสมดุลชีวิตระหว่างการอยู่บ้าน และจะเป็นแนวทางในการปรับสมดุลชีวิตระหว่างเวลาส่วนตัว การทำงานและสังคม ให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน ไม่ว่าจะยังต้องมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์อยู่ก็ตาม ในปีนี้เราก็ควรที่จะใส่ใจการเรียนอย่างเต็มที่ หมั่นขยันหาความรู้เพิ่มเติมจากทางออนไลน์ และสำหรับผู้ที่คิดว่าจะไปศึกษาต่อในต่างประเทศก็ไปได้เลยค่ะ เราควรออกไปเจอโลกใหม่ๆ ควรกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ ถ้าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน อย่างเช่นดิฉันก็มีความคิดที่อยากจะออกไปเปิดประสบการณ์ในต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวต่างๆ หรือผู้ที่ทำธุรกิจก็อาจจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ เช่น การขายของออนไลน์ให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มรายได้ไปในตัว แต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อีกครั้ง และในปีหน้านี้เราควรที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตให้มากขึ้น ว่าเราควรจะทำอะไร เช่น การตั้งอนาคตว่าเราอยากจะมีอาชีพอะไร อยากจะให้ชีวิตมีความก้าวหน้าไปในทิศทางใดบ้าง หรืออาจจะลดการใส่ใจในเรื่องที่ไม่จำเป็นในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น การใช้เงินฟุ่มเฟือย ซื้อของไม่จำเป็น ซึ่งตรงนี้ปีใหม่เราควรที่จะปรับเปลี่ยนความคิดในการใช้เงินใหม่ และหันมาเก็บเงินกันให้มากกว่าเดิมค่ะ และสุดท้ายนี้ก็อยากฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพกาย และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตใจของเราด้วย อาจจะมีการเข้าวัด ทำบุญ สวดมนต์ หรือนั่งสมาธิให้มากกว่าการไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ เป็นการทำให้ใจเราสบายมากขึ้นด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าในปีหน้าเราจะเจอกับอะไรบ้าง ถ้าเรารับมือกับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นได้ดีและทัน เราก็จะสู้กับทุกอย่างรอบตัวได้ หรือการที่เราปล่อยวางให้มากขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ เราจะต้องคิดให้รอบคอบเสียก่อน เราอาจจะเปรียบเทียบกับปีก่อนๆที่ผ่านมาว่าในตอนที่เราเกิดปัญหานั้น เราแก้ไขปัญหาอย่างไร ในบางครั้งเราอาจจะไม่ได้คิดก่อนที่จะแก้ปัญหา ซึ่งในปีต่อไปเราก็ควรที่จะต้องไตร่ตรองทุกๆอย่างให้ดีเสียก่อน เพื่อให้เรามีความสุขตลอดทั้งปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ดิฉันนางสาวปณิสราโชติกาพงศพักรายงานค่ะ
และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับวันนี้นะครับกับผมนายเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย